สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทรรศนะฟุตบอลกับเว็บทีเด็ดสเต็ปแตกนะครับวันนี้ก็วันอังคารที่ สิบ พฤษภานะคืนนี้ก็มีบอลเด็ดคัดไม้สามคู่เช่นเคยครับเป็นทรรศนะฟุตบอลคัดกันมาพูดคุยกันนะครับก็คู่แรกนะครับก็จะเป็นบอลลาลิก้าสเปนครับเตะเวลาเที่ยงคืนนะครับบาเลนเซียจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเรอัลเบติสครับไปดูสถิติของคู่นี้กันก่อนครับ เจ้าบ้านบาเลนเซียนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบของตารางคะแนนเตะไปสามสิบห้าเกมชนะสิบเกมแล้วก็เสมอสิบสี่เกมแพ้ไปสิบเอ็ดเกมแล้วก็มีอยู่สี่สิบสี่แต้มส่วนทางทางฝั่งเรอัลเบติสนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ลุ้นตั๋ว ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับก็เบติสนะครับเตะไป สามสิบห้าเกมนะครับชนะสิบเจ็ดเกมเสมอเจ็ดเกมแล้วก็แพ้ไปสิบเอ็ดเกมเท่ากันนะปัจจุบันมีอยู่ห้าสิบแปดแต้มครับช่วงนี้เรอัลเบติสฟอร์มค่อนข้างจะ drop ไปนะ ส่วนสถิติห้าเกมล่าสุดของทางฝั่งเบติสนะครับไม่ชนะใครเลยนะเสมอสามเกมแพ้สองเกมครับทำให้อันดับตารางคะแนนร่วงไปอยู่อันดับที่ห้านะส่วนเกมล่าสุดนะครับก็แพ้บาร์เซโลนาไป หนึ่งประตูต่อสองครับส่วนของทางฝั่งเจ้าบ้านค้างคาวไฟนะครับบาเลนเซีย ห้าเกมล่าสุดก็ไม่ชนะใครเหมือนกันนะเสมอสามเกมแพ้สองเกมเท่ากันครับสถิติ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะเกมล่าสุดนะครับก็บุกไปเสมอแอตเลติกบิลเบามาศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วน head to head ของคู่นี้นะครับคู่นี้เจอกันห้าเกมล่าสุดนะเป็นของทางฝั่งเบติสนะครับชนะสองเกมเสมอสองเกมบาเลนเซียชนะไปหนึ่งเกมครับราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับคาดว่าจะเปิดมาที่ราคาต่อเสมอนะครับบอลคู่นี้น่าลุ้นนะครับต้องบอกว่าทั้งคู่นะครับอยู่ในช่วงฟอร์ม drop เหมือนกันทั้งคู่แต่ยังไงก็คิดว่าเบติสนะครับน่าจะเอาบาเลนเซียอยู่นะครับสำหรับคืนนี้นะก็ทรรศนะบอลคู่แรกนะครับขอไปทางฝั่งบาเลนเซีย ขอไปทางฝั่งเรอัลเบติสก็แล้วกันครับ ส่วนบอลคู่ที่สองนะครับก็ยังอยู่ที่บอลลาลิก้าสเปนครับเป็นคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบานะครับจะบุกไปเยือนกรานาดานะแต่เวลาที่หนึ่งครับสำหรับคู่นี้นะไปดูสถิติของคู่นี้ก่อนครับกรานาดานะเจ้าบ้านนะเกม อ่าเจ้าบ้านปัจจุบันอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางลีกนะครับก็อยู่อ่าเหนือโซนจุดตกชั้นมาแค่นิดเดียวนะครับแค่สองแต้มเตะไปสามสิบห้าเกมชนะเจ็ดเกมเสมอสิบสามเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสิบห้าเกมครับปัจจุบันมีอยู่สามสิบสี่แต้มอยู่เหนือโซนตกชั้นแค่สองแต้มเท่านั้นคืนนี้ถ้าพลาดท่านะครับมีสิทธิ์ร่วงตกชั้นได้เหมือนกันสำหรับกรานาดานะ ส่วนของทางฝั่งทีมเยือนแอตเลติกบิลเบาครับปัจจุบันอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนนเตะไปสามสิบห้าเกมเท่ากันนะครับชนะสิบสี่เกมเสมอสิบเอ็ดเกมแพ้ไปแค่สิบเกมครับปัจจุบันมีอยู่ห้าสิบสามแต้มคืนนี้ถ้าชนะก็จะกลายเป็นห้าสิบหกแต้มต้องบอกว่าบิลเบานะครับช่วงนี้นะครับต้องทำคะแนนนะครับเพื่อแย่งตั๋วยูฟ่ายูโรปาลีกของฤดูกาลหน้านะ ห้าเกมล่าสุดของทางฝั่งบิลเบานะครับบิลเบาห้าเกมล่าสุดชนะสองเกมเสมอสองเกมแพ้แค่หนึ่งเกมเท่านั้นเกมล่าสุดนะครับก็เสมอบาเลนเซียไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนของทางฝั่งเจ้าบ้านกรานาดานะห้าเกมล่าสุดชนะหนึ่งเกมครับเสมอสองเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดนะครับบุกถล่มมายอก้าไปถึงหกประตูต่อสองต้องบอกว่าคมมายอก้าลงไปอยู่ในโซนตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับกรานาดานะผลจากการชนะชนะในเกมล่าสุด ส่วน Head to Head ของทั้งคู่นะครับห้าเกมล่าสุดที่เจอกันเป็นของทางฝั่งกานาดานะครับชนะบินบอลไปได้สามเกมนะครับเสมอหนึ่งเกมบินบอลชนะไปหนึ่งเกมครับส่วนราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับคาดว่านะครับเป็นของทางฝั่งแอตแลนติกบินบอลนะบุกไปเยือนแล้วก็บุกไปต่อด้วยคาดว่าราคาที่เปิดมาจะเป็นเปิดมาราคาปอปอนะครับก็คู่นี้นะครับต้องขอลุ้นบินบอลนะครับเพราะว่าบินบอลก็น่ากลัวอยู่นะครับสำหรับช่วงหลังๆนะก็ทรรศนะบอลคู่ที่สองขอไปที่แอตแลนติกบินบอลก็แล้วกันครับส่วนบอลคู่สุดท้ายนะครับต้องบอกว่าเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการ ไล่ตีแต้มของลิเวอร์พูลนะคู่นี้นะครับจะเตะกันเวลาตีสองครับแอสตันวิลล่านะจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับไปดูสถิติกันก่อนครับแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านคืนนี้นะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบของตารางคะแนนเตะไปสามสิบสี่เกมชนะสิบสามเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปสิบเจ็ดเกม แล้วก็มีอยู่ทั้งหมดสี่สิบสามแต้มครับส่วนของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะปัจจุบันอยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนนะครับเตะไปสามสิบห้าเกมชนะยี่สิบห้าเกมเสมอแปดเกมแพ้ไปสองเกม แล้วก็มีอยู่แปดสิบสามแต้มครับก็ตามหลังจากฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้แค่สามแต้มนะครับ ส่วนสถิติห้าเกมของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับห้าเกมล่าสุดชนะสี่เกมเสมอหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดก็เล่นในบ้าน เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนห้าเกมล่าสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะห้าเกมล่าสุดชนะสองเกมเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสองเกมครับเกมล่าสุดนะครับบุกไปเยือนเบิร์นลี่นะ กลับชนะกลับมาถึงสามประตูต่อหนึ่งครับ Head to Head ของคู่นี้ไม่ธรรมดานะครับห้าเกมล่าสุดลิเวอร์พูลนะครับชนะแอสตันวิลล่าไปสี่เกมครับแล้วก็แพ้แอสตันวิลล่าไปหนึ่งเกมเกมที่ทุกคนยังจำได้ก็คือลิเวอร์พูลแพ้แอสตันวิลล่าไปถึงเจ็ดประตูต่อสองต้องบอกว่าชอกช้ำใจสำหรับแฟนหงแดงกันไปทั่วหน้าครับสำหรับเกมนั้นนะเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับลิเวอร์พูลชนะแอสตันวิลล่าไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนคาดการณ์แผนการเล่นของคืนนี้นะครับแอสตันวิลล่านะครับคาดว่าจะมาในแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับโดยมีนักเตะบาดเจ็บสองตัวนะครับของทางฝั่งแอสตันวิลล่านะส่วนของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับคาดว่าจะมาในแผน สี่ สาม สาม โดยมีกองหน้านะครับก็คาดว่าคืนนี้จะส่งเตียโกโจต้านะครับลงเป็นลงเป็นตัวจริงแทนหลุยส์ดีอาร์นะครับสำหรับคืนนี้นะส่วนกองหลังนะครับคาดว่าจะเป็นตัวหลัง เปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งนะครับเอาโคนาเต้ออกนะครับเอา โจมาติบเข้ามาแต้มนะครับสำหรับเกมนี้นะ ส่วนนักเตะบาดเจ็บของลิเวอร์พูลนะครับมีแค่โรเบโต ฟีร์มิโนคนเดียวที่รอเช็คความฟิตอยู่นะครับก็ถือว่าลิเวอร์พูลนะครับช่วงนี้ นักเตะค่อนข้างจะครบครันนะครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับคาดว่าลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนแล้วก็บุกไปต่อที่ราคาต่อหนึ่งลูกครับคู่นี้นะครับหงแดงช่วงนี้ฟอร์มดีครับแอสตันวิลล่าก็ไม่น้อยหน้าแต่คู่นี้นะครับขอลุ้นไปทางลิเวอร์พูลครับคาดว่าลิเวอร์พูลชนะแน่นอนนะแต่ว่าจะชนะสกอร์เท่าไหร่ก็ต้องลุ้นกันอีกทีครับแต่คิดว่าลิเวอร์พูลชนะอย่างแน่นอนครับสำหรับคืนนี้นะก็จบกันไปครับสำหรับทรรศนะบอลสามคู่ที่คัดกันมาพูดคุยกันคืนนี้นะคู่แรกนะครับแอตเลติกบิลเบาคู่ที่สองเรอัลเบติสแล้วก็คู่ที่สามครับลิเวอร์พูลนะส่วนสำหรับใครที่ สนใจนะครับทัศนะบอลเพิ่มเติมก็เข้าไปดูที่เว็บทีเด็ดสเต็ปแตกนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้ด้านล่างนะครับเข้าไปดูกันได้เลยนะหรือใครไม่อยากเข้าไปดูเข้าไปอ่านนะครับบทวิเคราะห์ของเว็บทีเด็ดสเต็ปแตกก็ กดลิงก์ไลน์แอดนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์แอดไว้ให้ด้านล่างเช่นกันนะก็กดลิงก์เข้ามา ขอทัศนะบอลคืนนี้กันได้เลยนะครับ ทักเข้ามาแล้วก็ขอกันได้เลยครับก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอให้พรุ่งนี้ทุกคนตื่นมารับทรัพย์กันทั่วหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ